สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านเพนะครับ วันนี้เราจะพาตะลอนไปเที่ยวเกาะเสม็ดกัน ไป
ถ้าใครจะไปเที่ยวเกาะเสม็ดต้องมาขึ้นเรือที่บ้านเพ ถ้าเป็นเรือปกติใช้เวลาประมาณ 40 นาที ใครต้องการไปถึงไวก็จะนั่งสปีดโบ๊ทได้นะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่บนเกาะเสม็ดแล้วนะครับ อยู่ที่ท่าเรือนะครับผม เราจะเข้าเกาะกัน ไปหาห้องพักกันครับผม ไป
อีกหนึ่งที่พักที่อยากแนะนำก็คือ Guyana Saikaew ที่พักสะอาดบรรยากาศดีติดทะเล พนักงานบริการดี แถมมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ เดี๋ยวตอนหัวค่ำเราไปชมควงกระบองไฟกัน ครั้งหน้าจะพาตะลอนเที่ยวไทยที่ไหนอีก ติดตามชมกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ